เอาเรือขึ้นไปเลยครับ เรือขึ้นไปครับ ทีมงานจ่าแจ็คส่งสองครับปีนี้ สุริยาซาวด์ครับ เราอัดแม่ยานางขึ้นด้วยนะครับ อัดแม่ยานางขึ้นครับ สุริยาซาวด์ครับ เปิดหัว ไม้สายยัง เอาเท่านั้นนะเจ้า บ่ต้องเว้าดอก เริ่มสิมีเสียงแล้ว คุณยังถอดเสื้อมาแม่สิเซ็นตรง โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับ แต่ผู้งามๆ แม่คู่แม่ จักเพิ่นเฮ็ดอีหยังมา มาปีนั้นมางาม ปีนี้มาให้งามคักกว่าเก่า ใหญ่แห่งเขาเลียงชัน ต้อนรับครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบล มาเอา ผู้เปิดสนาม หายืนจุดไว้ แต่เรือทุกลำมาครับ มาเอาก่อนครับ มาทุกลำเลยครับ มันฮอด
เรื่องนี้ดังกับเหมือนจังหวัดสกลนครนะครับ แม่น้ำสิริมงคล สิริมงคลล่องน้ำปากกระบือ สิริมงคลล่องน้ำปากกระบือ ของคุณละมั้ง ล่องน้ำปากกระบือ ดูกันว่าล่องน้ำหนึ่งหรือว่าล่องน้ำสองสีแดงจะทำได้หรือไม่ได้ ได้หรือไม่ได้อดใจรอพี่น้องท่านผู้ชมพี่น้องท่านผู้ฟังบอกว่าเป็นผู้เปิดสนามที่สนามหนองพองที่สนามหนองพองพี่น้องตำบลโคกองพี่น้องบอกว่าวันนี้ได้รับเกียรติจากพี่น้องจากจังหวัดนครพนมเป็นคนนครผู้เปิดสนามไล่บนไล่ตีขยี้กันออกมาดูด้วยสายตา คนมาเห็นท่าเห็นทีไม่ไหว วางพายปล่อยให้พรคุมาแม็กไหลเข้าเส้นชัย
รับลำละ500จากท่านนายกครับ
รับไปแล้วรับไปแล้ว
ให้เราบอกโอ้ผู้จัดการมาเอาแล้วเด้อผู้จัดการมาเอาแล้ว ก็ได้แล้วเนาะโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไป วีทีสปอร์ต
เอาละครับเต็งแชมป์ เจอกับเต็งเหมือนกัน
ก่อนที่วีทีสปอร์ต2จะแข่งคู่ที่3มาดู
แก้ววัสดุ
วีทีสปอร์ต2
นาวานี่ก็ไม่ธรรมดาครับเหลือดีจากอากาศอำนวย ไม่ใช่ไม่ใช่มึงจับขึ้นอันนี้เรือซ้อม โอ้มันไกลอยู่ครับได้อยู่ได้อยู่มาเลยปล่อยเลยปล่อยเลยเขารู้ ปล่อยมาเลยครับ เป็นเรือดีเรือดังครับเรือที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะมาคว้าแชมป์ครับในนาม สอนอัคนิวาสเวทีสปอร์ตทีมงานจากแจ็คเทวดาจากศรีวิไล
โคจรมาเจอแก้ววัสดุนาวาจากอากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร
สุดยอด เรือสายเอไม่ได้ เรือ ฝีพายสุดยอด
แม่สายเอมีแต่เสือสิงห์กระทิงแรดเนาะ พรคูบาแม็กนี่ก็ไม่ธรรมดาครับ
โอ้ มา
มาเป็นที่เรียบร้อยเหลือไม่เกี่ยวกับการแข่งขันต่อไปนอกลู่นอกทางตอนนี้เหลือคู่นี้ไม่ธรรมดาปล่อยมาเป็นแก้ววัสดุนาวาจากอากาศอำนวยล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเจอกับเรือดังเรือดีไม่ธรรมดาทีมงานจ่าแจ็คเทวดาจากศรีวิไลนะสอนอัคนิวาสองสอนอัคนิวาสองเปิดไม่พายก็ไม่พายแล้วบอกว่ายังไม่แซงยังไม่แซงดูด้วยสายตาแก้วแก้วบอกว่าไม่ยอมไม่สอนอัคนิวาสแซงแต่ทางด้านสอนบอกว่าจะแซงแก้วจะแซงได้หรือไม่ได้
หรือไม่ได้อดใจรอพี่น้องท่านผู้ชมพี่น้องท่านผู้ฟังบอกไม่ได้ว่าลำไหนกำลังหนีอยู่ขณะนี้ดูร่องน้ำสีแดงในน้ำอ๋อดัชนีว่าวิธีสปอร์ตสองลำไล่ภายหลังจะแซงหนีภายหลังจะแซงหนีหนีหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
แล้วได้ไปได้นะครับในช่วงขณะนี้บอกแล้วว่าหนังเราหนังหมดนะครับทางด้านสอนเขาเรียกว่าวีทีสปอร์ตหนึ่งว่าแล้วว่าแล้วไล่เบียดไล่บี้ไล่ขยี้ไขไปไล่ไล่ทางด้านแก้ววัสดุจากอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครหัวเรือเท่ากันแล้วหัวเรือยังเท่ากันอยู่ในช่วงขณะนี้ว่าแล้วว่าแล้วแก้ววัสดุจะหนีนะครับวีทีสปอร์ต2ได้หรือไม่ได
ได้ไม่ได้ก็มาดูจังหวะการสับการผาย ดูด้วยสายตาน่าจะรู้กัน น่าจะรู้กัน ดูจังหวะการผายตก มับ มับ ยังไม่เร่งมากมาย ยังไม่เร่งมากมาย เข้าสู่ครึ่งทาง ตอนนี้สอนอัคนิวาสเริ่มจะหัวเรือ หัวเรือโผล่แผงขึ้นมานะ สอนอัคนิวาสเริ่มจะนำแล้ว ทางด้านแก้วว่าไง แก้วว่าไง จะยอมให้เขาแซง จะยอมให้เขาแซงหรือไม่
อีกประมาณ 200 เมตรโดยประมาณ ดูด้วยสายตาบอกว่าแก้ววัสดุนาวาพยายามจะแซง ตีแรงจะแซงขึ้นมา ตีแรงจะแซงขึ้นมา สอนอัคนิวาสไล่บี้ ไล่บี้ ไล่จี้แล้วโว้ย
เอาแล้ว ทางด้านสอนอัคนิวาส ดีดีสปอร์ต อีก 50 เมตรสุดท้าย ไล่จ้วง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  พยายามจะหนีนะครับในช่วงขณะนี้ แต่ตาม
ดูด้วยสายตาระยะห่างไม่มีปัญหาครับ สอนนิวาสก็กอดคอแก้ววัสดุนาวาไหลเข้าเส้นชัย
มงคล สิริมงคลชัย 77 ดูกันที่ว่าเรือดีจากสิริมงคล หรือว่าพรเจริญ จะสยบเรือดังจากสีแดง นั่นครับที่นั่นน้ำแข็ง บอกว่ากำลังจะหนีอยู่ขนาดนี้ ไอ้น้ำแข็งแข็งไหม จะหนี ตีรอดปลอดภัยไหม ตีรอดปลอดภัย แล้วน้ำก็เข้าเส้นชัย
โอ้โห
ได้ไหม เออ อ้าว คือสูสีเนี่ยเรือ
สีเขียวชนะ สีเขียวชนะ สีเขียวเข้าก่อน
เลยครับ
มีโดมใหญ่
เข้ามาครับเข้ามาครับ สองลำนี้สู้ไหมหรือปล่อย
สองลำนี้มาด้วยกันไหมนี่ โอเคครับสู้สู้ แก้ววัสดุหนึ่งล่องน้ำหนึ่งสีแดงพรคูบาแม็กล่องน้ำสองสีน้ำเงิน
เอาเข้าไปนี่100คอยเล่นแดงนี่ เอาเล่นแดงด้วย100บ่200ได้กัน ฟังนะ
เข้ามาครับเข้ามาครับ
เลยครับ ขึ้นมาน้ำเงินขึ้นมาขึ้นมาครับน้ำเงินขึ้นมานิดนึงครับ น้ำเงินขึ้นมาน้ำเงินขึ้นมา น้ำเงินขึ้นมาครับ น้ำเงินขึ้นมานิดนึงครับน้ำเงินครับ แดงหยุดเรือครับแดงหยุดเรือ แดงหยุดเรือครับ น้ำเงินขึ้นมาครับน้ำเงินขึ้นมาครับ แดงหยุดเรือครับ สองลำหยุดเรือครับ หยุดเรือครับ เข้าใหม่ครับเข้าใหม่ แดงท่านไหล
บาทโบลูเรือ เล่นสีแดงไงชาวบ้าน เอาคอยเล่นนั่งนี่ก็ได้ชาวบ้าน
แดงถอยครับแดงถอยครับ
น้ำเงินก็ได้บ่เล่นชาว
แดงถอยครับแดงถอย
มักมาได้ลำนี่
หยุดเรือครับหยุดเรือสองลำหยุดเรือครับ สองลำหยุดเรือครับ
เอาชาวบ้านก็เอา
สองลำหยุดเรือ
เล่นทางไหนมันคือเป็นยังไงเนาะ
แซมกระแซมน้ำครับน้ำเงินเข้าอีกแล้วทำไมไม่
โอ้ย
นักเนี่ยดึงก็ ไม่ได้ ชื่ออะไร ชื่ออะไรคะ
มันก็ไปเซ็นอยู่พวกเทพบุญออกไป ผ่อนแน่ ผ่อนแน่ สองลำแล้ว
เบาแน่ เบาแน่ ชนะสองครับ มีแต่ขันครับ มีแต่เรือบอก มีแต่เรือบอก